ไปกันที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ส่งบ้านวินัยดีเป็นตัวแทนหมู่บ้าน อพป.เข้าประกวดระดับภาคประจำปี 2560 ค่ะ ที่บ้านวินัยดี ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ พลโทอุดรประภาสวัสดิ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตัดสินการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองระดับภาค กองทัพภาคที่ 2โดยมีนายสิริรัตน์ชมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำผู้นำชุมชน หมู่บ้าน ร่วมรายงานความสำเร็จของพื้นที่ค่ะ ทั้งนี้รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ได้ตรวจเยี่ยมและให้คะแนนตัดสินการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองกองทัพภาคที่ 2 ประกอบด้วยการเยี่ยมชมคุ้มต่างๆ เช่นการทอผ้าพื้นเมือง คุ้มมัชชิมาพัฒนาวินัย คุ้มพร้อมใจเพื่อไทยสามัคคี แหล่งเรียนรู้ตำบลนาป่าแซง และชมการสาธิตการแสดงฝึกเตรียมความพร้อมของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านอพป.วินัยดีค่ะ จัดตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2523 มีเนื้อที่ 2,248 ไร่ อยู่ห่างจากตัวอำเภอปทุมราชวงศา 6 กิโลเมตร อยู่ห่างจากจังหวัดอำนาจเจริญ 35 กิโลเมตร มีครัวเรือน 270 ครัวเรือน ประชากร 957 คน มีขนบธรรมเนียมประเพณีตามแบบไทยอีสาน มีการจัดกิจกรรมไหว้พระธาตุนาป่าแซงในวันมาฆบูชาของทุกปี อาชีพหลักคือทำนา อาชีพรองคือเลี้ยงสัตว์ ปลูกแตงโม และอาชีพเสริมคือปลูกผักทอผ้าค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราเป็นคนไทยเปี่ยมความสามารถ
เป็นกำลังของประเทศชาติพัฒนาบ้านเมืองก้าวไกล
เป็นคนเหนืออีสานกลางใต้ก็รัก เมืองไทยด้วยกันทางนั้น
หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง รวมสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเราร่วมแรงร่วมมือสร้างสรรค์ จัดการทรัพยากรช่วยกัน ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพ
อยู่ชนบทห่างไกล ทำนาทำไร พอเพียงเลี้ยงตัว
ใช้ชุมชนดูแลครอบครัวใช้ครอบครัวดูแลชุมชน
ปูพื้นฐานจากหมู่บ้านตำบลสร้างแปลงเมืองไทยให้น่าอยู่ดังฝัน ชุมชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันเพื่อการพัฒนา ชุมชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันช่วยกันพัฒนา อยู่ตามเมืองใหญ่เมืองหลวงหัวใจทุกดวงซ่อนไฟมุ่งมั่น ก้าวออกมาจากรั้วที่กั้น จับมือกันทำเพื่อเมืองไทย
คนละมือสองมือคือน้ำใจโอบกอดชุมชนไว้ให้ความสุขยืนนาน
หนึ่งสมองสองมือที่มี รวมเป็นหลายความคิดดีๆออกมายืนตรงนี้ทำเพื่อเมืองไทยด้วยกัน หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง โครงสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเราร่วมแรงร่วมมือสร้างสรรค์ จัดการทรัพยากรช่วยกัน ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพ ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพหนึ่งสมองสองมือที่มี รวมเป็นหลายความคิดดีๆออกมายืนตรงนี้ทำเพื่อเมืองไทยด้วยกัน
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราเป็นคนไทยเปี่ยมความสามารถ
เป็นกำลังของประเทศชาติพัฒนาบ้านเมืองก้าวไกล
เป็นคนเหนืออีสานกลางใต้ก็รักเมืองไทยด ด้วยกันทางนั้น
หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง ร่วมสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเราร่วมแรงร่วมมือสร้างสรรค์ จัดการทรัพยากรช่วยกัน ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพ
อยู่ชนบทห่างไกล ทำนาทำไร พอเพียงเลี้ยงตัว
ใช้ชุมชนดูแลครอบครัวใช้ครอบครัวดูแลชุมชน
หมู่พื้นฐานจากหมู่บ้านตำบลสร้างแปลงเมืองไทยให้น่าอยู่ดังฝัน ชุมชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันเพื่อการพัฒนา ชุมชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันช่วยกันพัฒนา อยู่ตามเมืองใหญ่เมืองหลวงหัวใจทุกดวงซ่อนไฟมุ่งมั่น ก้าวออกมาจากรั้วที่กั้น จับมือกันทำเพื่อเมืองไทย
คนละมือสองมือคือน้ำใจโอบกอดชุมชนไว้ให้ความสุขยืนนาน
หนึ่งสมองสองมือที่มี รวมเป็นหลายความคิดดีๆออกมายืนตรงนี้ทำเพื่อเมืองไทยด้วยกัน หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง รวมสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเรารวมแรงร่วมมือสร้างสรรค์ จัดการทรัพยากรช่วยกัน ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพ